สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้อยู่กับผม Mark Breaker Gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ Deck Showcase วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ deck ไฟฟ้าที่มีการ์ดเทรนเนอร์เป็นการ์ดไฮไลท์หลักนั่นก็คือ Volkner หรือว่าเดนจินั่นเอง ที่มาพร้อมกับการ์ด Pokemon คู่ใจ สอง ใบ นั่นก็คือ เอเลคิเบิล กับเรนโทล่าเป็น deck No EX ที่นอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการทำ deck แล้ว ยังมีลักษณะการใช้งานที่ค่อนข้างง่าย แต่ก็เก่งใช้ได้เลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
Is not in her. She's a diamond, I'm the
ทุกคนครับ ความสนุกของ Pokemon TCG Pocket เนี่ย มันอยู่ที่การเปิดซองหาการ์ด rare มาใช้งาน และจะสนุกได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ถ้าซองที่เราเปิดนั้นมีราคาที่ถูกกว่าเติมเอง ผมขอแนะนำเป็นร้าน Elastic Shop เลยครับ สะดวกปลอดภัยมีบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ Official ไลน์ แอด ของ Elastic Shop หรือว่าจะกดลิงก์ที่อยู่บริเวณด้านล่าง Description ของคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ ผมเนี่ยเขาจะดีใจเลยครับ เมื่อได้เห็น deck ไฟฟ้าที่มี potential ในการที่จะหยิบมาใช้งานได้อย่างจริงจัง โดยที่ไม่ต้องมี Pikachu อี เอ็กซ์ หรือว่า Thunder อี เอ็กซ์ อีกทั้งนะครับ deck นี้เนี่ยยังไม่มีการ์ด อี เอ็กซ์ เลยซะด้วยซ้ำไปนะครับ เป็น deck ที่ผมตั้งใจจะลองบิวมาเล่นตั้งแต่ตอนที่นั่งวิเคราะห์การ์ดก่อนที่จะอัปเดตเข้ามาในเกมแล้วครับ ซึ่งก็ให้ผลลัพธ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ก็เลยอยากจะเอามาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองหยิบไปเล่นตามกันดู ซึ่งใน deck นี้จะประกอบไปด้วยการ์ดอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มต้นกันกับการ์ดใบแรกครับ นั่นก็คือบิลิดามะนะครับ เป็นจำนวนหนึ่งใบ ซึ่งจะเป็นบิลิดามะใบใหม่นะครับ ที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สามสิบ damage ตามมาด้วยมารุไมนะครับ ซึ่งก็จะเป็นใบใหม่ด้วยเช่นเดียวกันครับ การ์ดใบนี้อาจจะสร้างความเสียหายได้ไม่รุนแรงเท่ากับการ์ดใบเก่า แต่ว่าจะใช้ Energy น้อยกว่า ในขณะเดียวกันก็จะมีค่า Retreat ด้วยนะครับ เป็นจำนวนหนึ่ง Energy ซึ่งตรงนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ เราต้องการที่จะใช้การ์ดที่จะต้องใช้ Energy ในการ Retreat อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นใบเก่าเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สำหรับ deck นี้สักเท่าไหร่ การ์ดใบต่อมานะครับก็คือเอเลบลูใบใหม่ครับ การ์ดใบนี้อาจจะสร้างความเสียหายไม่ได้นะครับ แต่จะมีความสามารถในการที่จะช่วย recharge Energy เป็นจำนวน หนึ่ง เม็ดต่อการกดใช้งาน หนึ่ง ครั้ง ส่วนการ Retreat ที่จะต้อง discard Energy เป็นจำนวน สอง เม็ดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยครับ อย่างที่บอกว่า deck นี้เนี่ยเราต้องเน้น discard Energy อยู่แล้ว ดังนั้นการถอยด้วยการลด Energy เป็นจำนวน สอง เม็ดเนี่ยอาจจะเป็นประโยชน์กับเราในอนาคตก็เป็นได้ การ์ดใบต่อมาก็จะเป็นร่างวิวัฒนาการของเอเลบลูนะครับ นั่นก็คือเอเลคิโวซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยถือว่าเป็น damage หลักประจำ deck เลยก็ว่าได้นะครับ ใช้ สอง Energy เพื่อสร้างความเสียหายเป็นจำนวน สี่สิบ หน่วย แต่ถ้าเราเติม Energy ไฟฟ้าเพิ่มเข้าไปอีก สอง เม็ดนะครับ รวมแล้วเป็น สี่ เม็ด Move นี้ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น รวมแล้วเป็นจำนวน หนึ่ง ร้อยยี่สิบ หน่วยด้วยกัน อย่างที่บอกครับว่าการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นการ์ด damage หลักประจำทีม และถึงแม้ว่าจะดูใช้ Energy ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่พอเวลาเล่นจริงเนี่ย ถ้าเราสามารถเล่นได้อย่างถูกต้อง ใช้เวลาเพียงไม่นานครับ ก็สามารถที่จะเริ่มสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงได้เลย ส่วนการ์ดชุดสุดท้ายอาจจะไม่ใช่การ์ด damage หลักเหมือนกันกับ เอเลคิเบิล แต่ก็สามารถเอามาใช้งานได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าอาจจะมีลักษณะการใช้งานที่ยุ่งยากกว่านิดหน่อย แล้วก็ใช้เวลา set up ที่นานกว่า นั่นก็คือเรนโทล่านั่นเอง โดยร่างหนึ่งนั้นผมจะใส่เข้ามาเพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับ เพื่อลด rate ในการที่จะจั่วได้ในช่วงต้นเกม เราจะได้มีโอกาสในการจั่วหาเอเลบลูเนี่ยได้ง่ายเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนร่างสองเนี่ยจะใส่มาเป็นจำนวนสองใบด้วยกันครับ การ์ดนี้ก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่าก็ต้องใส่เข้ามาเพื่อเป็นทางผ่านในการที่จะพัฒนาร่างไปเป็นร่างสามนะครับ นั่นก็คือเรนโทล่าที่จะใส่มาเป็นจำนวนสองใบครับ โดยเรนโทล่านั้นจะมีความสามารถในการสร้างความเสียหายนะครับเป็นจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ damage ด้วยกัน ให้กับการ์ดใบไหนก็ได้นะครับของศัตรูไม่ว่าจะอยู่บน Active Zone หรือว่าบน bench ก็ตามที แต่หลังจากที่ทำการสร้างความเสียหายไปแล้ว ก็จะทำการ Dis Energy ทั้งหมดออกไปนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจไปครับ เพราะถ้าเราสามารถ combo การ์ดใบนี้ได้อย่างถูกต้อง แล้วก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้ต่อเนื่องถึง สาม ครั้งกันเลยทีเดียว อีกจุดเด่นที่น่าสนใจมากๆของการ์ดใบนี้นะครับ นั่นก็คือไม่มีค่า retreat ครับจบในส่วนของการ์ด Pokemon ไปกันแล้ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของการ์ดไอเทม แล้วก็การ์ด support กันบ้างนะครับ ก็จะมีโปเกบอลครับเป็นจำนวน สอง ใบ Pokemon Communication เป็นจำนวน หนึ่ง ใบ Giant Crepe เป็นจำนวน สอง ใบ Professor Research เป็นจำนวน สอง ใบ แล้วก็ Volkner อีกเป็นจำนวน สอง ใบด้วยกัน ทั้งนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไม่ใส่การ์ดถอยอย่างเช่น X Speed หรือว่า Leaf มาเลย ก็อย่าลืมนะครับว่าเรนโทล่านั้นไม่มีค่า retreat ส่วนการ์ดใบอื่นๆที่มีค่า retreat เนี่ยเราก็สามารถที่จะหัก Energy ได้เลย เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับเรามากกว่า แต่ก็นั่นแหละครับ แค่ดู list การ์ดกลับมาฟังวิธีการเล่นคร่าวๆเนี่ยก็คงจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมล่ะครับว่า deck นี้จะมีลักษณะการเล่นยังไง ถ้าอย่างนั้นเราไปดูตอนเล่นจริงกันเลยดีกว่าครับ กับช่วงของ Deck Showcase นั่นเอง หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่น Card Game ที ซี จี ไทยแลนด์ ดอท คอม เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดให้ทุกคนสามารถเข้ามาซื้อขายประมูลการ์ดได้ตามต้องการ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นทั่วไป นักสะสม เจ้าของร้าน พ่อค้าแม่ค้า หรือแค่คนที่ชอบเปิดซองเล่นสนุกๆไปวันๆ ก็สามารถเอาการ์ดสุดเจ๋งมาลงขายได้ พิเศษเลย หากเข้าไปซื้อการ์ดที่ ที ซี จี ไทยแลนด์ ดอท คอม ตอนนี้ อย่าลืมที่จะส่งหมายเลขคำสั่งซื้อ พร้อมโค้ดที่โชว์อยู่ที่หน้าจอในขณะนี้ ไปที่ ไลน์ แอท ที ซี จี Thailand ก็จะได้รับ cashback คืนได้สูงสุดถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ไป เออ มันต้องแบบนี้นะครับ คือ deck เนี้ย ยังไงต้องต้องจั่วให้ได้เอเลบลูก่อน ถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำเรนโทล่าได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมอ่ะ เราต้องภาวนาให้เรามี Volkner อยู่ในมือสองใบนะครับ ก็จะก็จะเล่นต้นเกมได้เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อย มันจะเป็น feel เหมือนเราเล่นไลจูแหละนะครับ อืม ถ้าสมมติโดน Dis Energy ไปแล้วเราไม่มี Volkner การจะตีครั้งที่สองมันก็ลำบากไง แต่ถ้ามีก็สบายฮะ ได้เล่นเป็นคนที่สองฮะ โอเค ผมอาจจะสลับ เอเลบลู ไป อยากจะร้องไห้ <laughs> มันสับหลายรอบเหมือนกันนะ สับแล้วจั่ว แล้วสับอีกทีหนึ่ง เออ สับในสับ แบบนี้มีปัญหาละ จะเก็บมานาฟี่ก็ทำไม่ได้นะครับ ใจเย็นๆ ยังไม่ต้องรีบเติมหรอก <laughs> นี่ไง แต่ก็ไม่มีร่างสองอยู่ดี มีแต่บิลิลิดามะ ไม่มีมารุไม อ่ะ ตอนนี้เติม Energy ไปก่อนครับ แต่นี้ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาแบบสามารถ อีโว เป็นชาเวิร์ดได้อะ ก็เนี่ย เธอเนี้ยเขาตีเขามีสี่ Energy แล้วนะทุกคน เออ เออ ต่อให้ผมมี เอลิคิเบิล ผมก็ไม่สามารถทำอะไรได้ละนะครับ เนี่ย ตาหน้า เฮาเกียร์เขาพร้อมใช้แล้วอะ ต้องเตรียม Energy ให้ใบอื่นละ ถ้างั้น ยังไม่ได้มีการ Dis Energy ด้วยไง จะใช้ Volkner ก็ไม่ได้นะครับ ไป ก็คงต้องยอมเสียครับ <laughs> มาละ จริงๆพอเป็นเด็คไฟฟ้า แต่พอเราเล่นเด็คแบบเนี้ยมันเลยทำให้แบบต่อให้เราจะชนะธาตุน้ำ แต่ถ้าเราแบบต้องมาเล่นแบบเอเลบลูหรือว่าร่างหนึ่งของเรนโทล่า ซึ่งแม่งไม่ทำ damage ทั้งคู่ Developer มันคิดมาแล้ว อืม Developer มันคิดมาแล้วว่าแบบว่ามันไม่ให้ทำ damage แน่ๆอะไรเงี้ย คุณพี่ ใจเย็นๆ โอ้ย เนี่ย ตาต่อไปเขาก็ยังตีได้อยู่นะ เห็นปะ สมแล้วที่เป็นเด็คเมตาล่าสุด เอาจริงๆนะขนาดแบบ ไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดีเลย <laughs> หนักมาก มันค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสพอสมควรนะฮะ เออ เก่งนัก เก่งนักตาหน้ามันต้องโดนดับมั่นนะครับ เพาเกียร์เนี่ย โอ้เขามี potion ว่ะ ถ้ามี potion ก็ลำบากนิดนึง เขาจะตีไหม โอเค เราน่าเราเก็บเพาเกียร์ได้ครับ เราเก็บเพาเกียร์ได้อยู่ ขอบคุณพระเจ้า นึกว่าจะแพ้ซะละตานี้ ไป ไปเลยโวเนอร์ เอ้ยเดี๋ยวนะ อ่ะสาม energy โอเค เนี่ยจะใช้โวเนอร์ อันเนี้ยต้องทำให้ติดเป็นนิสัยนะทุกคน ต้องคอยเช็ค energy ที่อยู่ dispel ตลอดนะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราเห็นโวเนอร์มันกระพริบแบบเนี้ย เอ่อ จริงๆ ถ้ามีแค่หนึ่งอ่ะ มันก็กระพริบแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าสมมติเราไม่ได้เช็คแล้วมันมีแค่หนึ่งอ่ะ เราใช้โวเนอร์ไปมันเติมแค่หนึ่งมันก็อาจจะไม่คุ้มไง เออ ก็เลยต้องคอยเช็คอยู่ตลอดนะครับ ไป ปั๊ม เรียบร้อยฮะ เนี่ยนะเหรอ เผาเกียร์ อี เอ็กซ์ แหมกล้าพูดขึ้นมาชนะ เมื่อกี้ยังแบบว่าหัวหด รู้สึกว่าเหมือนจะแพ้อยู่เลยนะครับ เย้ เห็นไหม บอกแล้วว่าเด็กเนี้ยเก่ง <laughs> ถึงแม้ว่าจะชนะมาได้แบบบุดหวิดก็ตามทีนะ
A few moments later.
ยังใช้เมลเมทัลอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้อย่างอื่นกันแล้วนะ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาติก โอเค ถือว่าผมไม่เคยเล่นมุกนั้นกันแล้วกันนะฮะ อืม นี่ไง จั่วได้เดียวก้าละ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มเติม energy อยู่ดีแหละ เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะใช้แล้ว อ่ะ พอ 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 อ่ะ โอเคครับ professor ว้าว ไป ตีไปก่อน เพราะเขาก็ยังตีไม่ได้อยู่ดีนะฮะ แต่อันเนี้ยเอาจริงๆนะ แบบ คือแบบตี ตีร่างหนึ่งร่างสองก็คือแบบ ร่างหนึ่งอาจจะเหนื่อยนิดนึง แต่ถ้าแบบเป็นร่างสองแล้วค่อยตีมันก็ช้าใช่ไหมล่ะ เออ แต่ถ้าร่างหนึ่งตีไปสามสิบก่อนอย่างเงี้ย แล้วร่างสองก็ค่อยแบบห้าสิบต่อก็ไม่มีปัญหาละ อืม อ่ะ โดนบังคับรีทีชไป ไม่เป็นไร แต่ว่ามันก็แอบเสี่ยงนิดนึงเหมือนกันนะ รีทีทกลับไหม ตอนแรกว่าจะเอาเอเลบูไปเติม Energy แต่ว่า อ้าวก็ กดผิด จะกดรีทีท ไม่ได้โล่ด้วย งานหยาบละ <laughs> ผมจะรีทีท ผมไม่ได้ผมจะตี ไม่นะ น้องสิงโตผมโดนละ สามสิบ damage อ๋อ เหมือนเหล็ก เหมือนเหล็กแบบหล่นใส่หัวอะ เสียงท่าโจมตี <laughs> งานหยาบ งานหยาบ ถอยเลย โดนเก็บไม่เป็นไรนะฮะ ตาหน้าโดนเท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบ ใช่ไหม อีโวเลยแล้วกัน เพราะว่าถ้าจะ ถ้าจะมายืนตีเก็บ Energy ตอนนี้ไม่ทันแล้วฮะ ทำ damage ไปก่อน ไป ตอนนี้ Dis Energy หนึ่ง ถ้าโดนตีนี้เก็บอีกหนึ่ง ถ้าจั่วได้เลนโทล่ามีลุ้นฮะ โอ้โห ยากละ <laughs> ร้อยห้าสิบ ปกติคือตอนแรกอะใช้ อ่า ถ้าต่อให้เราแบบจั่วได้เลนโทล่า เราตี ร้อยยี่สิบ เหลือ ร้อยหนึ่ง อย่างน้อยเราตีสองทีได้ไง แต่นี่ถามว่าสองทีได้ไหมก็ได้นะ แต่ว่าก็นั่นแหละฮะ เราต้องไอ้นี่ด้วยไง เราต้องมั่นใจด้วยว่าเราจะได้ตีก่อนนะฮะ ถ้าเราได้ตีก่อนก็อาจจะได้เปรียบ อืม เอาไงดีปะ คือเขากะจะปล่อยตุยเลยเหรอ หรือว่ายังไง อ๋อ เพราะว่ามันยังไม่ครบไง คือเขากะว่าจะแบบว่า ถ้าเกิดว่ามีสองตัวมันก็สลับไปสลับมาสะดวกเลยใช่ไหมล่ะ เออ ตีไป เนี่ยตาต่อไปเขาน่าจะขึ้นมาแล้วล่ะ ตาต่อไปน่าจะเอาเมลเมทัลขึ้นมาละ แล้วเดนจิมันไปมุดหัวอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เมื่อไหร่จะมาสักที ตอนนี้ผมต้องการเดนจิ โอ้ อ่า มันคุ้มเหรอเนี่ย <laughs> เอาหนึ่งน็อกเอาท์มาแลกสองน็อกเอาท์ แต่ก็แต่ก็อาจจะคุ้มก็ได้นะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาสามารถแบบสลับใช้เมลเมทัลได้ไงทุกคน เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราเอา เออว่ะ การที่เราเอาเอเลคิเบิลขึ้นมาก่อนเราก็อาจจะเสียเปรียบไง ป่ะ หนักนะเนี่ย ร้อยยี่สิบ ตอนนี้ขอแค่ได้เดนจิครับ <laughs> เอาเดนจิ ถ้าได้เดนจิมา เดี๋ยวเราใช้เลนโทล่าตีใบหลังเราก็ชนะเลย เขาเดิมพันสูงไปนิดนึง เขาแบบเอาแบบหนึ่งน็อกเอาท์มาแลกสองน็อกเอาท์อ่ะ มาแล้ว ไป จี จี ฮะ นี่แหละ ข้อดีของการใช้เลนโทล่านะครับ ถ้าใช้เมื่อกี้มีคนบอกว่าใช้เอลิคิเบิลกับไลจูดีกว่าหรือเปล่านะฮะ มันจะไปดีกว่าได้ยังไงฮะ เพราะมันไม่มีความสามารถนี้ยังไงล่ะ จี จี <laughs> เรียบร้อยครับ เย้ แต่ชนะสองเกมนี่คือก็บุดหวิดเหมือนกันนะ เออแบบไม่ได้ชนะขาดขาดลอยอะ่ะ เฮ้ยแต่นี่เราก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ยเด็คเนี้ย คิดดูดิ ชนะทั้งเผาเกียร์ ชนะทั้งดีเอลกานะครับ มันจะไม่สุดยอดได้ยังไง
Twelve seconds later.
มาลุ้นกันว่าเขาจะเติม Energy ให้ใบไหนนะครับ จะเติมให้มิว หรือจะเติมให้ดีเอลกาอีกใบ โห เขายัดการ์ดมาเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเขาการ์ด แต่ถ้าเขามือไม่เน่านี่คือต้องต้องแบบปรบมือให้เขาเลยนะจริงๆ อ๋อ เขาเตรียมให้มิวอ่ะ แบบนี้ก็อันตรายนะ ถ้ามิวก๊อปปี้ท่าโจมตีของแบบเอลิคิเบิลก็ อ๋อ แต่ก็ไม่แรงดิ เพราะอย่าลืมว่าเงื่อนไขคือต้องมีสอง Energy ไฟฟ้าถึงจะตี หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเท่ากับว่าถ้ามิวก๊อปปี้ท่าโจมตีของเอลิคิเบิลก็ได้แค่สี่สิบเท่านั้นแหละ ไปเรียนมาใหม่นะหนู ไป อ่ะ เพราะฉะนั้น เอ่อ บีลิลิดามะก็น่าจะปล่อยตุยได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะ ที่ยืนทำ damage ให้ตั้งเท่าไหร่เนี่ย เยอะอยู่นะ อ่ะ ดูว่าเขายังจะใช้ ดีเอลกาตีอยู่ไหม หรือว่าเขาจะ retreat เอามิวขึ้นมานะครับ อืม Pokemon Communication เป็นการ์ดที่ดีมากเลยนะ คือรอบเนี้ย ผมรู้สึกว่าการ์ดใบเนี้ย คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ แต่จริงๆอ่ะ มันช่วยแบบทำให้มือหาย brick ได้ดีมากเลยนะสำหรับผมอ่ะ โดยเฉพาะคนที่แบบว่าเล่น Pokemon แบบเยอะๆในใน deck เดียวอ่ะ อืม อาจจะมี Pokemon หนึ่ง straight แบบ สามสี่ ใบ เป็น อี เอ็กซ์ สอง ใบ เป็นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ พี จี เอส มาว่ะ โอ้โห ใจร้ายมาก อ่าใจร้ายมาก ใจร้ายมาก เอาไงดีทุกคน retreat ก่อนไหม ได้นี่ เออ จริงๆ เรา one hit เพาเกียร์ได้เลยนะเนี่ย เรา dis energy ทิ้ง เท่ากับว่าตอนนี้เรามี สอง energy ใน dispel ละ เราก็สามารถที่จะใช้ Volkner เติม สอง energy ได้เลยนะครับ นี่ไง แล้วก็ใส่ผ้าคลุมให้กับ e l e q u i b l e ซะหน่อยนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบ อ่ะ เอ้ยจะพาอ๋ออืม เมื่อกี้ผมไม่น่าวางเอเลบูเลยว่ะ เหมือนไป เหมือนไปเพิ่ม damage ให้ พี จี เอส หนึ่ง เอา แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้ตายเหอะ ผมพลาดละทุกคน ไปะผมพลาดแล้ว เอาไง จะเอาอะไรขึ้นมา <laughs> ก็น่าจะ พี จี เอส แหละใช่ไหมอ้ายเจ็บนะเนี่ย บูเฟเซอร์ครับ โวเนอร์ เย้ ตีไปก่อนเลย ไป คือผมจะบอกว่าการมี Volkner อะทุกอย่างมันดูดีไปหมดแบบว่า เรากล้าที่จะยอมเสีย energy ไปกับการ retreat หรือแม้กระทั่งปล่อยให้ Pokemon ของเราตุยอ่ะ มันก็เหมือนแบบเรา dis energy ไปสี่เม็ด มันก็ดีเหมือนกันถูกไหมล่ะ เออ เนี่ย อย่างตอนเนี้ยเห็นไหมไม่มี energy ที่อยู่ใน dispel ละ ถ้าสมมุติว่า Eligible เราโดนตีอ่ะ ก็นั่นแหละฮะ เราก็มีสี่ energy อยู่ใน dispel ละ และเราก็ชนะแล้วฮะทุกคน เย่ รอบนี้ไม่ชนะแบบเฉียดฉิวละ รอบนี้เราชนะแบบได้อยู่นะฮะ ไป แล้วใครจะต้านเด็กนี้ไหว ไม่มีนะฮะ เย้ รอบนี้ เอ็ม วี พี มันก็ต้องเป็น Eligible แน่นอนนะฮะ เพราะว่าอะไร เลนโทล่านอนเป็นแมวเซาอยู่ที่เบนซ์ <laughs> จริงเด็กลื่นไหลมากใช่ไหมเออ โอเคครับ สุดยอด เนี่ยเป็นคือ อันนี้บอกตามตรงนะ ตอนแรกอะที่นั่งอ่านวิเคราะห์การ์ดก่อนที่จะมีโอกาสได้มาใช้งานจริงอะผมก็แอบรู้สึกว่า เฮ้ย deck เนี้ย มันจะมีแบบ mechanic ในการเล่นวุ่นวายแบบเหมือน deck ไลจูหรือเปล่า กลายเป็นว่ามันเล่นง่ายกว่า และที่สำคัญคือมันมัน flow กว่า deck ไลจูแบบเยอะมากเลยแหละ เออนะฮะ เป็นอีกหนึ่ง deck ไฟฟ้าที่น่าหยิบมาเล่นนะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ อาจจะอาจอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันไม่มี อี เอ็กซ์ ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่ดีนะการที่มันไม่มี อี เอ็กซ์ อยู่ใน deck อ่ะ เออ แล้วก็อย่างที่สองก็คือแบบมันอาจจะคือด้วย Eligible ด้วย Lentola อะไรเงี้ย ถามว่ามันมีแฟนคลับเยอะไหมมันก็มี แต่ว่าถ้าเทียบกับ อี เอ็กซ์ ตอนนี้คนอาจจะกำลังเห่อ อี เอ็กซ์ ใหม่ๆกันอยู่ไง ไม่ว่าจะเป็น Dialga Palkia Darkrai มันมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยใช่ไหม <laughs> ประมาณนั้นนะครับ deck นี้ก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นที่พูดถึงสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ก็เป็น deck ที่เก่งแล้วก็เล่นสนุกด้วยนะฮะ เออใครที่แบบว่าชอบเล่น deck ไฟฟ้าอยู่แล้ว ลองหยิบไปเล่นดูได้นะครับ และนี่ก็คือ deck ไฟฟ้าที่มีการ์ด Pokemon เทรนเนอร์อย่าง Volkner หรือว่าเดนจิเนี่ยเป็นการ์ดไฮไลท์ประจำ deck ที่มาพร้อมกันกับการ์ด Pokemon คู่ใจ สอง ใบ นั่นก็คือเลนโทล่าแล้วก็เอเลคิเบิลนั่นเอง ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างที่จะภูมิใจนำเสนอ deck นี้มากๆนะครับ หากใครที่ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงตรงนี้ และรู้สึกว่า deck นี้ค่อนข้างเก่ง แล้วก็ดูจะสนุกใช้ได้เลยทีเดียว ก็ลอง Copy List Card นี้ไปจัด deck ตามกันดูนะครับสุดท้ายก่อนจะจากกันไป หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม Mark Breaker Gamer ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ